สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้แอดมินมีโมเมนต์ประทับใจมาฝากทุกคนกัน เป็นสองเรื่องราวที่แอดมินรู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมดีจังเลย ว่าแต่ว่าอะไรที่ทำให้แอดมินฟินได้ขนาดนี้ ไปรับฟังกันเลยครับ โมเมนต์แรกนะครับ อยู่กับสาวตุรกี เมื่อกูเนสคนสวย เข้าไปกระซิบกระซาบ พูดอะไรก็ไม่รู้นะ กระซิบที่ข้างหูของวากัส ถ้ากระซิบธรรมดาก็ไม่ใช่กูเนสสิ โอ้โห เป็นการกระซิบที่แบบทำให้วากัสยิ้มออกมาด้วยความเขินอาย น่ารักมากทุกคนไปดูกันเลย
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new.
โมเมนต์ถัดมานะครับ อยู่กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในแมตช์ที่เจอกับโปแลนด์ เป็นจังหวะที่ไทยเราต่อบอลยกมาให้พิมพิชยา ก๊กรัมย์ได้ตบ แต่ว่าเป็นการต่อบอลที่พลาดนะครับ พิมพิชยาต้องแก้บอลนะ ส่งผลให้เสียจังหวะแทบจะพุ่งไปหาตาข่ายนะ ในขณะที่โรซานมี่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงโปแลนด์สุดสวย ก็ยืนบล็อกพอดิบพอดี เธอน่ารักมาก ยื่นมือมาหาพิมพิชยา ตั้งใจว่าจะช่วยประคองนะครับ คือมีน้ำใจนักกีฬามากทุกคน
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new.
ก็เป็น 2 โมเมนต์ที่แอดมินนำมาเล่ามาฝากทุกคนกันนะครับ หวังว่าคงจะอมยิ้มกับ 2 โมเมนต์นี้นะ ยังไงก็ติดตามผลงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เจอกับเกาหลีใต้ 4 มิถุนายน เวลา 6 โมงเย็น แล้วเจอกันจ้า